อันนี้พอพูดถึง
อ๋อเขาไปนู่นนี่มิสแกน
สีแบบ ยกย่อปอปั่นนี่ตัวเนาะ
พี่แม่เอาอะไรดีคะ
ยะสิเบรกตะกันแม่โอ้ย
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เอาไหมเจ้าอยู่ข้างไผระหว่างพ่อกับลูก
มันมืดจัง สั่งแล้วปีก็เนี่ยมีส้มตำไก่ย่างเดี๋ยวขึ้นมา
พี่มาเดี๋ยวเอาอะไรผู้จัดการเอา
เอาลูกไอ้ลูกลวกจิ้มลูกชิ้นปลา
แล้วก๋วยเตี๋ยวเอาไหมคะ
ไม่เอา เอาเป็นลูกจิ้มแทน
เป็นแห้งนะคะ
ครับ
ก็เปิดไฟยัง
อันนี้มันก็เหมือนแน่นอนบ่ดอก
ตอนนี้ขายดีมากเลยนะครับผลิตแทบไม่ทันเลย
จ้า
ไม่อยากจะพูดค่ะพ่อโจ
คุณตาเน็ก
จริงๆขายแบบ
เอานี่เอาเสียมันขึ้น
อยู่ใน Facebook แบบเจอทุกเพจเลย
เอาเทียบกันไหมเอา
โอ้ยพ่อโจนะห่อนึงกินได้3 มื้อนะโพดแล้ว
จำได้ว่างวดที่แล้วเขาเทียบกันมากก่อนหน้านี้เห็นบ่
จ้า
เทียบกันตอนนั้นอุ้งอิงข่าวกับพ่อเยอะเลยเห็นว่าเอา
ใช่
ตอนนี้คือพ่อโจกินประมาณ เดือนละเนี่ยเนาะ
เห็นไหมเขาก็ขาวกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยว ที่ไหนเอา
อุ้ยเพิ่นกับอันนั้นตัวนี่
กระไล่นี่ดินวงวที่ไหนกันทาบไล่นี่ดิ
เขาบ่ได้นี่เขาทาบไล่นี่
เนี่ยเห็นปะ อันที่ไหน
เขาทาบไล่นี่พ่อนี่
นั่นเห็นไหม ก็นั่นเร็วนั่นเห็นปะ
ขาวคือกันเลย
นั่นเร็ว นั่นเร็วเห็นปะ
แซงอุ๋งอิ๋งนี่ยากอยู่เพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็กินซุมื้อ
ความมองอิงไม่มีก๋วยเตี๋ยวเหรอมีแต่เกี๊ยวกรอบเหรอ
ไม่มีค่ะมีแต่เกี๊ยวกรอบค่ะ
เนี่ยพอขาวเลยแหละตอนนั้นนี่ ว้าย
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะไลฟ์สดจ้ะ
คนในสีเหลือซับพอเอกก็ไม่หน่อยแล้วตอนนั้น
บ้า
โบยคือเปรียบเทียบคักแท้
ง่วงงามคูอันนั้นก็ง่วงงามคูกัน อันนี้ลูกตั้งนี่ก็ง่วงงามคูนี่ลูกก็พ่อกูนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปน้ำกันลองซองเลยเด้สีเนี่ย
จากห่างไกลลูกแห้งเด้เบิ่น
เมียน
ทั้งพักผ่อนหน่อยทั้ง
เนี่ย นี่แหละก็เพราะนี่แหละครับเนี่ยก็เพราะนี่กูต้าเน็กนี่
ลุยงาน
นะครับ
นะคะเบื้องหลังนะคะ
คือบัดนี้ผมไม่ได้กินนี่เป็น
พี่เมลีดูพ่อลูกเขาขิงกันสิ
งงมาก
ไม่ถ้าไม่ได้กินเป็นอยู่ยากเลย
เขาไม่ยอมนะ
จริงจริงๆแล้ว
เขาไม่ยอม
พ่อต้องยอมอุ๋งอิงน
พ่อต้องยอมอุ๋งอิง
เอาตรงๆว่าติดรสชาติมันด้วย
ะ รสชาติอร่อยทานง่ายเนาะ
นั่นแหละมันคือหลังอาหารแล้วปล่อยให้ท้องว่างอีกประมาณสัก10
อืม
นาทีกินเป็นคือเป็นของหวานของยังไปน้ำเลยไหม
กินแทนน้ำได้
คืออย่างนี้แม่
แล้วตื่นขึ้นมาท้องว่างๆกินตลอด
ยังไงเล่า
เขาอะโดนงดน้ำหวานพ่อโจคือไม่ให้กินน้ำแม่ไม่ให้กินน้ำหวานเลย
อ่า อ่า ก็คือ
เขาก็เลยกินแทนน้ำหวานไปเลยค่ะ
อันเนี้ยเป็นวิธีที่ถูกต้องเพราะว่ามันทดแทนกันได้บางคนน่ะกินน้ำอัดลมเมลีก็ไม่กินแล้วนะเลิกกินน้ำอัดลมเลย
ใช
ก็กินตัว่นี้แทนมันก็โอเคดีขึ้นค่าน้ำตาลมันก็ลดลงเพราะว่าในกูต้าของเราเนี่ยมันไม่มี
อันนี้ของใครเนี่ยทำให้ใครเนี่ย
น้ำตาล นะคะ
ไม่น่าใช่ค่ะ
ไม่อ๋อที่พวกเราปั่นกันทำปั่น
เอาเข้าไลฟ์
อ๋อมีแบบเอา
ทำแบบ
ว่าอยากได้แบบปั่นไหมล่ะ
ไปปั่นได้
มีปั่นนี่เหรอ
ม
อยากได้ไหมีเดี๋ยวจะให้เจ๊ว่าทำให้
เดี๋ยวจัดให้เพราะว่าเอาไปแบบว่าบางคนก็เบื่อแบบชงอะไรเงี้ยสามารถเอาแบบ
เอาลองดู แต่ว่าตื่นขึ้นมาเมื่อเช้า
อ๋อไปทำ
ถือแบบไปให้ร้านน้ำปั่นปั่นให้หน่อยค่ะอะไรเงี้ยก็กลายเป็น
แต่ว่า
ได้
แบบว่ากินแล้วชื่นใจขึ้นไปอีก
อ่
ใช่
เออ
า
จริงมันแบบ
หนูจะฟ้องอีกอย่างหนึ่ง
ยังไงเล่า
ห่อใหญ่เนี่ยเรากินได้คือถ้ากินวันละสองซองมันจะได้อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมแม่
เออ ถูกต้อง
เขากินได้3 วัน
ใครได้3 วัน
พ่อโจ
อุ้ยไม่ได้นะมันจะโอเวอร์โดส
ตอนนี้ได้รับโจทย์มาก
ดุเลยนะต้องดุเลยนะ
พอโจห้ามกินนะห่อหนึ่งเขาให้กินได้15 วันหรือว่าถ้าสองซองได้อาทิตย์หนึ่ง
ห้ามเกินวันละสี่ซอง
ไม่ซองน้อย ตอนนี้กินทุกวันวันละ2 ซอง ซองน้อยอันนั้นห่อเขาเรียกห่อถ้าเป็นห่อใหญ่
อ๋อ เนอะ เนี่ยเขาฟ้องว่าหนึ่งห่อใหญ่กิน3 วันหมดไม่ได้นะ
เอาแล้วจะกระดึกเอารถแล้ว
นั่นเห็นไหม
นั่น
เอาสามอันจริง
เออ
มัน
นี่
ถามว่า
ไม่ได
ถามผู้จัด้การเลย
เขาไม่ได้กินปานนั้น
ไม่แต่บางครั้งกินแล้วมันติดไหม
มันจะโอเวอร์โดส
มันติดอ่ะ
มันติดก็จริงแต่ว่าเนี่ยเขาให้กินแค่สองห่อเล็กพอหนึ่งวันนะคะ
ตอนนี้นะคะ
มือนั้น
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
อ่า
ติดถึงไหนไม่รู้ ย่าสุภาพก็กินนะคะกูต้าเน็ก
เออ มันอร่อยนะ
พูดได้ไปคุณยาย
อร่อยอร่อยจริง
หลาไปแล้วไป
เราได้ยามนี้บ่นี่บ่แม่นเราสิยาม ฉันเรากินเราสิยาม
บ่เจ้าว่าตอน
เพิ่นเอาไปแล้วห่อสามห่อใหญ่จ้ะ
เจ้าว่าแต่แม่สุภาพก็ยุ่งหยุดกับซื้อเคลื่อนหกห้องมัน
โล
เออ
บ่แม่นโหลหนึ่ง
เออโหลหนึ่ง
พ่อยุทธเอาไปโหลหนึ่งจ้ะ
สัตว์ว่ายืดหยุดขาวกัน
เอา เออจังหวะแล้ว
เออน่ารัก
บัดสีผิวด้วยมันเป็นน้ำสีผิว
ได้อยู่
ตอนนี้พ่อตู่กับอุ้งมีรับโจทย์มาแล้วอุ้งอิงสตอรี่บัดนี้โอ้
ชอบ
ต้องไปท่องเพลงเลยพี่น้อง
พ่อโจ โป
วันนี้
ต้องไปท่องเพลงขึ้นพอทุกลูกฉะนั้นคือ
วันนี้บางซื่อต้องแตกแน่
อุ้งอิง EP 2นะครับโชว์ใหม่พ่อลูก
ให้กำลังใจพ่อโจอุ๋งอิ๋งแน่เด้อจ้า
แมนโชว์ไหมไหม ต้องไปท่องเพลงดิบัดนี้
อุ้ยต้องไปสอบมาที่หา
นั่นแหละวันที่5เริ่มซ้อมไง
เพลงค่ะเราเพิ่นจะไหนอยู่
เออเอาก็โอ้ยอย่าบอกว่ายังไม่ได้มือนี้วันที่2เป็นปะเราเล่นวันที่จุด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 
อ่า
เรามีเวลาซ้อมอยู
เรามีเว่ลาซ้อม
เออมีตึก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 อยู่เออ
แต่ว่าเราซ้อมใหญ่วันที่5
ใช่แต่ว่าเราซ้อมใหญ่มันต้องซ้อม ใช่เพราะมันหนูเก่งอยู่แล้วครูบิ๊กกี้ก็บอกว่าหนูเก่งอยู่แล้วหนูท่องอยู่แล้ว
อ่า ไหน
เก่งที่สุดอิงอ่ะ
เออ อะไร
บ่เห็นท่านี้โดนแล้วเด้อท่าเพิ่นหยอกพ่อ
อืม
อะไร
อืม
แกล้งบ้าไปเลย คือร้องไม่ได้คือแกล้งบ้าไปเลย
เดี๋ยวก็ให้ต้องเพียงว่าอะไรให้
เอ๊เศร้าไห้แล้ว
เป็นต้องให้ หนูเป็นสาวแล้ว
พ่อโจนั่นเอาอีกแล้ว
ตีเลยเออ
แต่ลาว่าลาให้ตะกี้ล่ะก็ยังน้อยอยู่ตัวนี้ใหญ่แล้วใหญ่เป็นสาวแล้ว
หนูเป็นสาวแล้ว
แข็งแรงแล้ว
ตอนนี้
นี่แหละพ่อโจเลี้ยงด้วยลำแข้ง
เอา
หนูยันปดอยู่ว่า
อืมเนี่ยเออ
หนูยัน
พ่อโจเขามาแข่งตลาดเนี่ย
ตะกี้มันไห้มันหลอกเพียงไห้ทั้งเวทีคือมันกดดันยันพอว่ายันผสมร่างใจเจ้าของไหม
เออ
แม่
มันไม่ได้จังใจเจ้าของยัน
ถ่าย ซ้อนถ่ายรูปกัน
แม่นอยู่
ยัน
ถ่ายรูปกัน
ทำไมมันมืดมืดรู้สึกมันมืดมืดไหม
เออหนู
เออ พอมา
อุ๋งอิงหยอกับบ่ตาสั่งซ้ำพ่อโจหยอได้เดี๋ยวนี้
ฝั่งนี้พอมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เอาเนี่ย
ไหนดูสิ
วันนี้ควงสองเลยนะเมลี่
สถานีกลางบางซื่อนะคะ วันนี้ไปให้กำลังใจอีหลากับพ่อโจได้จ้ะ
ยังไงเล่าสิ
เขากลุ่มเลยได้จ้ะทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
วันนี้เท่ากับกลุ่มไหลเริ่มวันนี้อย่างเป็นทางการนี่กับมือมาขึ้นนี่ส่งฟรีไปเลย
นี่
หนึ่งสอง
กับทีม Judy Life นะคะกลับมาแล้วนะคะ
หนึ่ง
คืนนี้เจอกันเดี๋ยวพาแม่เฟิร์นไป
ครับ ไปเนาะ มีแต่ว่าจะไปไม่ไป
เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นแถมนะคะ คืนกำไรให้แก่ท่านผู้ชม
999 บาทเข้ากลุ่มได้เลยขอบคุณ
ไป
นะคะ
ครับ
ตอนนั้นก็ไปอยู่ นี่เดี๋ยวให้พี่แป้งไปพี่แป้งครับชวน
ไปไหน
ไปดูหมอลำวันนี้
พ่อโจ
จ้า
จานช้อนขึ้นมาจบ
วันนั้นไงวันที่อยู่ขอนแก่นไง
คือเดี๋ยวก็เป็นไล่นี่
ว้าวน่ารักจังเลย
พี่อิงฟ้านี่ได้มาอะไรตรงนี้ไหม
และตรงนี้ค่ะ
ไปด้วยกันจะมีกันปะพี่อิงฟ้า
อยากไลฟ์ด้วยกับพี่อิงฟ้าไหม
พี่ชาลอต
เดี๋ยวหาคิวให้
ใช่ใช่เนาะ
ไม่หนูพี่ดำดง
อิงฟ้ากับน้องอิงฟ้าเนี่ย
พี่นุ่นเหรอ
พี่นุ่น
เออ มีแต่คนอยากไลฟ์กับดำดงว่ะ
วันที่5ไง
อิงฟ้าก็อยากไลฟ์กับดำดง
เขาไม่สบายหรือเปล่าพี่นุ่นช่วงนี้งานหนักเนาะ เหมือนหนูช่วงนั้นน่ะ ที่แบบ
ใช่
งานหนักแล้วก็
พ่อก็อยากไลฟ์กับอิงฟ้าบ้าง
มั่วอะไร
เจ้าแน่พอเจ้าแน่เจ้าแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่มาเดียว
เออ อันนี้อยากไลฟ์กับอิงฟ้าล่ะ
<laughs> อิงฟ้าเบื่ออิงฟ้าแล้วพ่อหมอนพ่อบอกเห็นหมอนดูแล้ว เห็นพ่อลงรูปบอมือนี่มือขึ้น
ไปซ้อม
เห็นเพิ่นลงรูปบอ
เอาไปซ้อมมันกัน
เพิ่นบอกว่าอัน
ว่าหยัง
เอาตะกี้พ่อเป็นจังซี่อีหลีบ่ได้ว่าหรือถามอำมาเดียวก็ได้ถามทุกคนที่แถวบ้านพ่อก็ได้
อ่ะมาเดียวท่านอยู่บ่จ้ะ
ยัง
ท่านพ่อโจตอน
อีหลีตะกี้พ่อก็เป็นนายอยู่ในอีหลี ทรงผมหลากไส้ตอนนั้นพวก
ตอแต่แออันตอน F4 นะแม่
บิ๊ก D2B ดังฟิล์มรัฐภูมิดังตัว
นี่
โอ้ยเห็นตัวเป็นเล็กหน่อย
อุ๊ย
พ่อบ่ได้หนายังทีเด้ตอนนั้นตัวเล็กๆบางๆหน้าเรียวๆ
เอาพ่อคือเปลี่ยนไปจ้ะ
พี่นุช
ก็ การ
cover เพลงหลาบัว
ความหล่อของอ้ายมันโดนทำร้ายด้วยกาลเวลาไง
แม่นจ้ะ โอ้ย เพลงมาอีกแล้วติ พี่นุช ม่วนแฮงเด้ พี่เพิ่นแบบว่า มักเพลงนี้ก็เลยเอาไป cover แล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ยิ่ง
พี่นุ่นเนี่ยทักหาพ่ออะไรพี่มันถ้าได้ออกเนี่ยแต่ที่เสื้อหมดเลย
<laughs> เพิ่นมักแฮงกันบ่จ้ะ
แมน
จ้าฝากเพลงนี้ด้วยจ้า